ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบหก ภาพลวงตาทางจิตวิญญาณ จือยี่พูดอย่างเย็นชาแกล้งทำเป็นผีออกมาในขณะที่เขาพูดเขาชี้มือขวาขึ้นไปในอากาศแต่วงแหวนวิญญาณบนร่างกายของเขาไม่ทำงานและลูกบอลแสงสีขาวก็พุ่งเข้ามา กระจุกแสงสีขาวควบแน่นไม่กระจายพุ่งตรงไปยังความสูงห้าสิบเมตรก่อนจะระเบิดอย่างกระทันหันกลายเป็นวงกลมแสงสีขาวส่องสว่างทุกรายละเอียดของพื้นดินโดยรอบ ช่างเป็นความสามารถอันทรงพลังในการควบคุมพลังวิญญาณหัวใจของถังวูหลินเต้นรัวเขาสมควรที่จะเป็นนักสู้ระดับม่วงจริงๆเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ถูกกระตุ้นโดยพลังวิญญาณของวิชาเสวียนเทียนที่เขาจัดการ ซึ่งช่วยประหยัดพลังวิญญาณเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ทักษะวิญญาณและยังมีผลของแสงอีกด้วยดูเหมือนว่าโมเมนตัมจะค่อนข้างใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้วการใช้พลังวิญญาณนั้นมีน้อยมาก ไม่มีอะไรอยู่บนพื้นและภายในขอบเขตการมองเห็นของพวกเขาแม้จะผ่านดวงตาปีศาจสีม่วงพวกเขาก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ จือยี่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มตามฉันมาในขณะที่พูดเขาก็เดินออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเปลี่ยนแปลงประหลาดนี้เกิดขึ้นภายในขอบเขตของโรงงาน และพวกเขาต้องออกจากที่นี่ก่อนจึงจะตอบสนองได้ดีขึ้น วูฮู เมื่อจือยี่และนักสู้สีเหลืองทั้งสี่ต้องการออกจากพื้นที่โรงงานก่อนพื้นที่โดยรอบก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงและไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้อีกต่อไปทุกคนรู้สึกเวียนหัว ความกลัวและความกดดันทางจิตที่อธิบายไม่ได้ก็พุ่งเข้ามาราวกับคลื่นยักย้าย ที่สำคัญจนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่พบว่าศัตรูอยู่ที่ไหน จือยี่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ภูตผีอาจเป็นศัตรูที่มีความสามารถทางจิตได้ดีไม่สามารถติดต่อกับสำนักงานใหญ่ได้ระวังทุกคนอย่าแยกจากกัน ในขณะนี้เขาพบเถาวัลย์พันอยู่รอบเอวของเขาหันหน้าไปมองโดยไม่รู้ตัวและเห็นท่าทางมือของถังวูหลิน ในภาพลวงตาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการขาดการติดต่อซึ่งกันและกันหลังจากถูกศัตรูบังคับให้แยกจากกันถังวูหลินปล่อยจักรพรรดิบลูซินเวอร์ทันเวลาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เสียงร้องให้เริ่มเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆและภาพลวงตาโดยรอบก็หมุนอย่างรวดเร็วราวกับตะเกียงหมุนได้จือยี่พยายามโจมตี แต่การโจมตีของเขาก็ตกอยู่ในภาพลวงตาและหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนวัวโคลนที่เข้าสู่ทะเล จือยี่หยุดแสดงอาการหุนหันพลันแล่นและตกลงไปในภาพลวงตาอันใหญ่โตของศัตรูในเวลานี้หัวใจของเขาจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งภาพลวงตาของขอบเขตนี้ไม่สามารถถูกปล่อยออกมาโดยปรมาจารย์ยานยานธรรมดาได้ นี่เป็นการดำรงอยู่เหมือนอาณาจักรอยู่แล้วในดินแดนของศัตรูยิ่งยากที่จะแยกออกไป ยิ่งไปกว่านั้นอีกฝ่ายได้ปิดกั้นความสามารถในการสื่อสารของตนในลักษณะที่เป็นเป้าหมายทำให้ไม่สามารถติดต่อกับสำนักงานใหญ่และกำลังเสริมได้ ในขณะนี้เสียงของถังวูหลินดังมาจากหูของจือยี่ จือยี่ฉันคือฮวงซานฉันมีวิธีแก้ไขภาพลวงตาได้ชั่วคราวเมื่อฉันแก้ไขภาพลวงตาคุณจะพาเราออกไปด้วยความเร็วที่เร็วที่สุด เอาล่ะจือยี่ไม่ได้ถามว่าจะแก้ไขภาพลวงตาได้อย่างไรในเวลานี้จิตใจที่มั่นคงของนักสู้นิกายถังนั้นชัดเจนอย่างไม่ต้องสงสัย เสียงของถังวูหลินยังดังก้องอยู่ในหูของคู่หูอีกหลายคนช่วงเวลาต่อมาเขากระซิบ สาม สอง หนึ่ง หลังจากเสียงนับถอยหลังทั้งสามดังขึ้นร่างกายของทุกคนก็เกร็งตัวพร้อมกันหลังจากนั้นทันทีร่างกายของถังวูหลินก็ยืดตัวขึ้นทันที วงแหวนวิญญาณทั้งห้าบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่จริงๆแล้วพวกมันได้เปลี่ยนไปใช้วงแหวนรัศมีสายเลือดทั้งสี่ของราชามังกรทองแล้ว อึ้งเสียงคำรามสะเทือนโลกดังขึ้นปกปิดเสียงร้องทั้งหมดทันที เสียงคำรามที่น่าสะพรึงกลัวทำให้หูหนวกและก๊อกน้ำสีทองขนาดใหญ่ดูเหมือนจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ภาพลวงตารอบๆก็แตกสลายเหมือนฟองสบู่และโรงงานดูเหมือนจะกลับสู่ภาวะปกติในทันที ถังวูหลินไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากจืออี้ก็กระโดดขึ้นมาแล้วและในเวลาเดียวกันก็ดึงจักรพรรดิบลูซินเวอร์บนร่างของเขาด้วยมือทั้งสองข้าง โดยอาศัยระดับการฝึกฝนของปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนขับเคลื่อนทั้งสี่ถังวูหลินกระโดดขึ้นพร้อมๆกันและรีบๆออกไปข้างนอก เห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้เกินความคาดหมายของศัตรูที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดความเร็วของพวกเขาเร็วมากและพวกเขากำลังจะรีบออกจากบริเวณโรงงาน อาจู่ๆเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นก่อนที่พวกเขาจะรีบออกจากโรงงานจู่ๆก็มีหัวขนาดใหญ่โผล่ออกมาจากพื้น ศีรษะสูงสิบเมตรและมีเปลวไฟสีเขียวเข้มอยู่ในดวงตาของกะโหลกศีรษะเมื่อมันเปิดปาก เปลวไฟสีเขียวขนาดใหญ่ก็ปกคลุมถังวูหลินและคนอื่นๆไม่มีความรู้สึกแสบร้อนแต่ทั้งห้าคนรู้สึกเสียวแปลบจากจิตวิญญาณในเวลาเดียวกันราวกับว่าในขณะนั้นไฟแห่งวิญญาณในจิตใจของพวกเขาถูกจุดขึ้นมาทั้งหมด สิ่งนี้คืออะไร จือยี่คำรามด้วยดวงตาที่โกรธแค้นและแสงสีม่วงก็ระเบิดออกมาจากดวงตาของเขาและเขาได้ควบคุมลูกศิษย์เวทมนต์ไปจนถึงที่สุดแล้วเปลวไฟสีเขียวทั้งหมดปกป้องสี่คนที่อยู่ข้างหลังเขา เสียงครวญครางอู้อี้ตามมาและจือยี่ก็เซจริงๆแล้วชุดเกราะต่อสู้สีแทนที่ปกคลุมทั้งตัวของเขานั้นเปื้อนด้วยเปลวไฟสีม่วง ฮวงเอ้อตะโกนและเปลวไฟสีขาวตกลงบนจือยี่การรักษาทางจิตวิญญาณ การตัดสินของเธอแม่นยำมากเปลวไฟสีเขียวนี้โจมตีทะเลวิญญาณโดยตรงอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนว่าเปลวไฟสีเขียวบนร่างของจือยี่ลดลงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเปลวไฟที่พ่นออกมาจากหัวกะโหลกขนาดใหญ่ได้แผ่กระจายไปจากทุกทิศทุกทางครอบคลุมทั้งหมดโดยตรง ฮวงซี่ตะโกนต่ำและวงแหวนวิญญาณที่สี่บนร่างของเขาก็ส่องแสงสดใสและโล่กลมก็หมุนออกมาหลังจากที่โล่ปรากฏขึ้น มันก็ถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะแปลกๆ เกราะก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นโล่ปกป้องทุกคนในขณะเดียวกันทุกคนก็สวมชุดเกราะต่อสู้ของตัวเองเพื่อเพิ่มการป้องกัน จือยี่ปล่อยเสียงคำรามและวงแหวนวิญญาณที่หกบนร่างของเขาก็ส่องประกายคราวนี้ทุกคนรู้ในที่สุดว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาคืออะไร นกอินทรีสีม่วงขนาดยักษ์บินขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมกับส่งเสียงร้องดังลั่นกางปีกของมันขึ้นไปในอากาศ และกระพือไปข้างหน้าอย่างรุนแรงพายุพลังงานสีม่วงก็พัดพาไปไกลกว่าร้อยเมตรข้างหน้าทันที แร้งหยกสีม่วงเป็นสัตว์วิญญาณบินที่ทรงพลังมากในเวลานี้จือยี่กำลังใช้ทักษะจิตวิญญาณที่หกของเขาการเต้นรำบนท้องฟ้า การเต้นรำบนท้องฟ้าของนกอินทรีศักดิ์สามารถปลดปล่อยพายุหยกสีม่วงได้พายุนี้มีการโจมตีทางจิตและกายภาพแบบคู่นำเสนอการโจมตีระยะไกลและสามารถโจมตีศัตรูได้หลากหลายในเวลาเดียวกัน พายุสีม่วงและเปลวไฟสีเขียวของโครงกระดูกขนาดใหญ่ปะทะกันแต่พวกมันแทบจะปิดกั้นเปลวไฟได้ไม่สามารถส่งผลกระทบต่อทุกคนต่อไปได้และไม่สามารถโจมตีโต้กลับได้ ในช่วงเวลานี้ทุกคนเข้าใจว่าศัตรูที่สกัดกั้นพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าพวกเขามากแม้กระทั่งก่อนที่ใครจะเห็นมัน พวกเขาก็เสียเปรียบเช่นนี้แล้ว ในขณะนี้ในบรรดานักสู้ทั้งห้าถังวูหลินเป็นคนที่สงบที่สุดหลังจากมีประสบการณ์มากมายบนเกาะปีศาจ ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใดในแง่ของจิตใจเพียงอย่างเดียวเขาเหนือกว่าคนธรรมดามาก ไม่มีการรีบเร่งที่จะดำเนินการในขณะที่จือยี่และฮวงซี่กำลังต่อต้านการโจมตีของกันและกันถังวูหลินก็สังเกตกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่อย่างระมัดระวัง เขาค้นพบว่าเมื่อกะโหลกขนาดใหญ่พ่นเปลวไฟสีเขียวออกมาดูเหมือนว่าจะมีรัศมีสีเขียวจางๆอยู่ใต้กะโหลกซึ่งรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องในทิศทางของมันราวกับว่ามันกำลังดูดซาบบางสิ่งจากทุกทิศทางการได้เห็นฉากนี้ก็ยืนยันการเดาของถังวูหลินด้วย รัศมีที่สามส่องแสงอีกครั้งและเสียงคำรามของมังกรทองก็ดังขึ้นอีกครั้งอัง เปลวไฟสีเขียวพุ่งออกมาจากปากของกะโหลกศีรษะขยับเล็กน้อยและดูเหมือนจะไม่อ่อนลง อย่างไรก็ตามหากมองดีๆคุณจะพบว่ารัศมีสีเขียวอ่อนที่บรรจบกันบนพื้นหายไปท่ามกลางความตกใจจากเสียงคำรามของมังกรทอง ในขณะนี้ถังวูหลินกระโดดขึ้นมาจากด้านข้างอย่างกระทันหันมีแสงสีทองแวบขึ้นมาในมือขวาของเขาและหอกมังกรทองก็ตกลงไปที่ฝ่ามือของเขา แสงสีทองที่ส่องประกายออกมาจากร่างกายของเขา และเขาก็เหวี่ยงแขนของเขาโดยไม่ลังเลและหอกมังกรสีทองก็กลายเป็นกระแสไฟฟ้าเย็นสีทองและยิงตรงไปที่ตรงกลางหน้าผากของกะโหลกศีรษะ ตั้งแต่การปล่อยคำรามมังกรทองไปจนถึงการขว้างหอกมังกรทองออกไปกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงพริบตาสองครั้ง เห็นได้ชัดว่าโครงกระดูกยักษ์ย้ายได้รับผลกระทบจากเสียงคำรามของมังกรทองในทันทีและหอกมังกรทองก็มาถึงหน้าผากของมันในทันที ชั้นของหน้ากากสีเขียวปรากฏขึ้นแต่ทันทีที่มันสัมผัสปลายหอกมังกรทองหน้ากากสีเขียวก็ถูกแทงทันทีและหอกมังกรทองก็หายไปในพริบตา เจาะเจาะและกลืนกินสิ่งเหล่านี้คือคุณลักษณะหลักสามประการของหอกมังกรทอง ทุกครั้งที่ผนึกราชามังกรทองของถังวูหลินทะลุผ่านระดับหนึ่งการควบคุมและความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับหอกมังกรทองจะเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง กระโหลกขนาดใหญ่เช่นนี้ถูกหอกมังกรเถียงไปทางด้านหลังเปลวไฟสีเขียวจากปากของเขาก็พ่นขึ้นไปในอากาศ ถังวูหลินที่ทะยานขึ้นไปในอากาศได้ยินเสียงร้องของมังกรที่ดังและชัดเจนและทันใดนั้นแสงและเงาสีทองก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศและมังกรทองก็บินไป ตอนที่แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แข็งแกร่ง หลังจากที่ถังวูหลินขว้างหอกมังกรทองเขาก็เร่งเร้ามังกรทองให้บินออกไปทันทีและตรงไปที่ด้านข้างของกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่โบกมือขวาอย่างกล้าหาญ ใบมีดสีทองเข้มยาวเจ็ดเมตรห้าใบหายไปในพริบตากระทบกะโหลกศีรษะขนาดใหญ่จากด้านข้างการเสียดสีที่รุนแรงและเสียงแตกหักตามมา ชั่วขณะหนึ่งแสงสีเขียวกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางและเปลวเพลิงจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมา ถังวูหลินพับแขนของเขาไว้ข้างหน้าร่างกายของเขามีรัศมีสีทองปกคลุมร่างกายของเขาและเขาก็ล้มลงกับพื้นในเวลาเดียวกันด้วยการเคลื่อนไหวด้วยมือขวา แสงสีทองก็บินกลับมาและตกลงมาในมือของเขามันเป็นปืนมังกรทองที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ไม่ต้องพูดถึงทั้งหมดแม้แต่จือยี่ก็ตกตะลึง ตั้งแต่การระเบิดของถังวูหลินไปจนถึงการทุบกะโหลกกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจกะโหลกที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนก็พังไปแล้วมันไม่น่าเชื่อเลย ไปกันเถอะถังวูหลินตะโกนทำให้ทุกคนตื่นทุกคนรีบวิ่งออกไปจากบริเวณโรงงานพร้อมกับเขา น่าแปลกที่หลังจากออกจากพื้นที่โรงงานความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็หายไปทันที ไม่มีศัตรูไล่ตามเขาจริงๆจือยี่โบกมือและยานรบสำนักถังก็บินออกไปเขากระโดดขึ้นและขึ้นไปบนยานพาหนะก่อนและทุกคนก็ขึ้นยานพาหนะทีละคน คันเร่งถูกกดจนถึงขีดจำกัดทันทีทำให้พวกเขาบินออกไปราวกับสายฟ้าและเร่งความเร็วไปทางถนนสายเดิม ในบริเวณโรงงาน ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในระยะไกลดูเหมือนชายวัยกลางคนในวัยสี่สิบของเขาโดยมีวงแหวนวิญญาณเจ็ดวงกระพริบอยู่บนร่างกายของเขา สีเหลืองสองวงสีม่วงสองวงและสีดำสามวงมือขวาถือไม้เท้าสีดำสนิทโดยมีลูกบอลแสงที่เกิดจากหมอกสีเขียวบนไม้เท้า ในเวลานี้ใบหน้าของเขาดูน่าเกลียดและมืดมนมาก เขาทำลายโครงกระดูกที่กลืนกินปีศาจของฉันจริงๆฉันกลัวว่าคนจากนิกายถังจะมาที่นี่เร็ว หาฮันนี้ฉันไม่สนใจสิ่งอื่นใดฉันรวบรวมวิญญาณที่อธรรมทั้งหมดทันทีที่สามารถทำได้และเราจะจากไปทันที ใช่กระโหลกหนาแน่นจำนวนมากบินไปรอบๆและเปลวไฟสีเขียวก็ฉายแวววาวในรูม่านตาของกระโหลกศีรษะแต่ละอัน อย่างไรก็ตามกระโหลกเหล่านี้มีขนาดเล็กกว่ามากและพวกมันก็บินไปรอบๆอย่างรวดเร็วไปซะ ยานรบของนิกายถังกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูง และชุดเกราะการต่อสู้บนร่างกายของทุกคนก็ถูกดึงกลับเข้าไปในร่างกายของพวกเขาและหายไปเมื่อมีแสงแวบวับเข้ามาฮวงซี่อดไม่ได้ที่จะมองถังวูหลินด้วยความประหลาดใจฮวงซานคุณทำได้ยังไง ภาพนั้นเมื่อกี้หล่อมากคุณระเบิดโครงกระดูกนั้นโดยตรงจริงๆพระเจ้า คุณมหัศจรรย์จริงๆ ถังวูหลินกล่าวว่าไม่ใช่ว่าฉันเก่งแต่โครงกระดูกไม่แข็งแรงเท่าที่คุณคิด จือยี่เพิ่งเสร็จสิ้นรายงานของเขาต่อสำนักงานใหญ่หลังจากออกจากพื้นที่โรงงานการสื่อสารก็กลายเป็นปกติทันที หลังจากฟังคำพูดของถังวูหลินแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมาและถามถังวูหลินว่าบอกฉันมาเกิดอะไรขึ้น ถังวูหลินกล่าวว่าเมื่อเสียงร้องเหล่านั้นปรากฏขึ้นเราไม่พบร่องรอยของใครเลยซึ่งหมายความว่าเสียงร้องนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งมีชีวิต ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งเห็นสิ่งแปลกๆบางอย่างดังนั้นฉันเดาอย่างกล้าหาญว่าสิ่งเหล่านั้นเสียงร้องมาจากวิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาตในโรงงานแห่งนี้ ตามภารกิจของเรา โรงงานเป้าหมายในภารกิจของเราในครั้งนี้ประสบอุบัติเหตุใหญ่และมีสารอันตรายรั่วไหล ทำให้มีผู้คนมากมายต้องตายอย่างแน่นอน จากนั้นคนเหล่านี้ที่เสียชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์อาจกลายเป็นวิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาตเหล่านี้แต่เดิมนั้นควรหายไปตามธรรมชาติ แต่ถ้าพวกเขาได้รับการจัดการโดยคนที่ห่วงใยพวกมันก็อาจจะคงอยู่ได้นานขึ้นตัวอย่างเช่นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เพราะฉะนั้นเมื่อหาต้นตอของเสียงร้องไม่เจอก็เลยตัดสินอย่างกล้าหาญว่าเป็นผี ปรากฏว่าผีของคนที่ตายในโรงงานภาพลวงตาหลังจากนั้นก็ควรถูกผีพวกนั้นชักจูงด้วย การควบคุมเจตพูดเห็นได้ชัดว่าต้องใช้พลังจิตและเป็นพลังจิตจำนวนมหาศาล ศัตรูของเราไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อนอยู่ที่ไหน หากเราต้องการแยกตัวออกจากวงล้อมเราต้องแก้ปัญหาการควบคุมของศัตรูก่อน เจตพูดจึงใช้หลังจากใช้ทักษะวิญญาณเสียงนั้นแล้วในเสียงคำรามคลื่นเสียงและวิญญาณช็อกสองครั้งทำให้เจตพูดสูญเสียการควบคุมไปชั่วขณะหนึ่งจึงรีบเร่งออกไปแล้วกระโหลกศีรษะขนาดใหญ่มีพลังโจมตีมาก แต่ในขณะนั้นข้าพเจ้าสังเกตว่ามีรัศมีมากมายมาบรรจบกันอยู่ข้างใต้คล้ายกับพูดผีที่เคยทำให้เราหวาดกลัวมาก่อนจึงเดาอีกครั้งว่าแหล่งพลังงานของกระโหลกยักษ์ย้ายนั้นคือพูดผีที่อยู่ในนั้น โรงงานถ้าผมเดาถูก ศัตรูที่ซ่อนอยู่ในความมืดคงไม่แข็งแกร่งเท่าที่เราจินตนาการไว้เขาแค่ยืมเจตพูดมาจากโรงงานเขาจึงแข็งแกร่งมาก เมื่อพูดอย่างนั้นถังวูหลินก็หยุดชั่วคราวมันไม่แข็งแกร่งขนาดนั้น ดังนั้นโครงกระดูกที่เขาปล่อยออกมาจึงอาจขาดการป้องกันฉันใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อเริ่มการโจมตี แน่นอนว่าหลังจากขัดจังหวะการป้อนข้อมูลของวิญญาณเจตพูดก่อนมันก็เป็นถูกทำลายแพ้แล้วไม่มีผู้ไล่ตามปรากฏขึ้นหลังจากที่เรารีบออกไป ซึ่งน่าจะยืนยันการเดาของฉันได้ศัตรูที่ซ่อนอยู่ในความมืดนั้นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นและนอกโรงงานเขาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราก็ได้ หลังจากฟังการวิเคราะห์ของถังวูหลินยานรบของสำนักถังก็เงียบลง หลังจากนั้นไม่นานจือยี่ที่กำลังขับรถก็พูดช้าๆว่าคุณจะเข้าโรงงานกับเราจริงๆเหรอเมื่อเขาพูดแบบนี้น้ำเสียงของเขาดูขมขื่นเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัด เขาเป็นกัปตันของทริปนี้แต่เมื่อต้องเผชิญกับอันตรายเขากลับล้มเหลวในการค้นหาจุดประสงค์ที่แท้จริงของศัตรูและตัดสินสถานการณ์ในขณะนั้น หากไม่ใช่เพราะการตัดสินใจที่ถูกต้องของถังวูหลินและพลิกกระแสในช่วงเวลาวิกฤต พวกเขาคงติดอยู่ตรงนั้นแล้ว ห่วงยี่ ฮวงเอ้อและฮวงซี่ก็มองถังวูหลินราวกับว่าพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาด ความกล้าหาญในการต่อสู้เป็นสิ่งหนึ่งแต่ความสามารถในการวิเคราะห์นี้น่ากลัวจริงๆ ถังวูหลินเกาหัวแต่เขากลับไม่คิดอย่างนั้นเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องปกติเหตุใดสหายเหล่านี้จึงประหลาดใจนัก แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าหลังจากการฝึกพิเศษบนเกาะปีศาจมาหลายครั้งเขาก็แตกต่างไปจากเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการสังเกต การปรับตัวความเด็ดขาดและอื่นๆพวกเขาทั้งหมดอยู่ไกลเกินกว่าระดับของคนธรรมดาทั่วไปแม้แต่หอนักสู้ก็เหมือนกันการเปิดเผยความสง่างามโดยไม่ได้ตั้งใจก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเขาตกใจ ยานรบนิกายถังหยุดหลังจากเข้าสู่เขตเมืองเพื่อรอกำลังเสริมมาถึงไม่นานนักนักสู้ผิวดำสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆพวกเขามีการแลกเปลี่ยนสั้นๆกับจือยี่ก็ได้แสดงวิจารณญาณของถังวูหลินเขาไม่ได้ให้เครดิตกับมัน แต่เพียงอธิบายสถานการณ์ในลักษณะที่สมจริง หลังจากที่นักสู้ผิวดำสองคนมองไปที่ถังวูหลินด้วยความเห็นชอบพวกเขาก็หายตัวไปในตอนกลางคืนทันที เราจะทำอะไรตอนนี้จือยี่ห่วงยี่ถามจือยี่ จือยี่กล่าว รอที่นี่เธอกลับมาหลังจากผลออกมา ขณะเดียวกันเราก็มั่นใจได้ว่าเราทำภารกิจเสร็จแล้วหรือเปล่าถ้าเหนื่อยก็พักในรถได้สักพักแล้วฉันจะไป ในขณะที่เขาตกใจกับความสามารถของถังวูหลินเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดหากไม่ใช่เพราะความพยายามของถังวูหลินที่จะพลิกสถานการณ์ ฉันเกรงว่าพวกเขาจะสูญเสียมากในครั้งนี้และมีโอกาสมากที่กองทัพทั้งหมดจะถูกกวาดล้างหากเป็นเช่นนั้นในฐานะหัวหน้าทีมเขาจะต้องรับผิด ถังวูหลินเดินไปหาจือยี่และอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่จือยี่ส่ายหัวไปที่เขาไม่เป็นไรอย่าปลอบฉันเลยฉันดีใจที่มีเพื่อนร่วมทีมเช่นคุณ ในเวลาเดียวกันฉันก็เช่นกันตระหนักว่าในการต่อสู้กับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายบนถนนข้างหน้าเรายังมีข้อบกพร่องมากมายหลังจากกลับมาฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชยข้อบกพร่องเหล่านี้ ถังวูหลินยกนิ้วให้เขาสมควรที่จะเป็นนักสู้ มีเหตุผลหลายประการที่จือยี่ตอบสนองสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างไม่เป็นที่น่าพอใจ เหตุผลหนึ่งฉับพลันเกินไป และอีกประการหนึ่งคือเขาไม่เข้าใจปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายนอกจากนี้เขายังไม่สงบพอ นอกจากนี้ยังขาดประสบการณ์ในการต่อสู้กับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย